ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องปองไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY เมื่อนี้ครับมาเก็บเห็ด เพิ่นว่าเห็ดหน้ามุมออกว่าซั่นนะครับ ย้ายหมายใหม่นะครับเมื่อนี้ เป็นเทื่อแรกของปีนี้นะครับสำหรับหมายนี้ เดี๋ยวมาลงมาชมกันครับว่าบรรยากาศการหาเก็บเห็ด ว่าจะเป็นเห็ดหน้ามุมหรือว่าเห็ดอย่างอื่นจะมีหรือบ่มี จะคือเพิ่นว่าบ่นะครับ มาลุ้นกันครับ ครับจุดแรกนะครับเนี่ย โอ้คือเพิ่นว่าอยู่นะครับนี่ขี่หน่อย เห็ดหน้ามุมนะครับ คนละโคกก็ค่อยเก็บอันนี้น่าจะเป็นฮอยผมเหยียบ นี่ดอกนึงครับ จะได้นี่ เอา ครั้งแรกก็พอมีอยู่นะครับ เดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวชมกันไปเลยครับผม จุดนี้นะครับ ดอกกำลังงามนะครับเนี่ย ตูมนะครับ พอได้เติมกันอยู่ครับผม มีคือเพิ่นว่าอยู่ครับ ครับเห็ดหน้ามุมนะครับ ไม้ที่ผมเคยเก็บนะครับในคลิปก่อนๆนี่ รู้สึกว่าจะมีหน่อยแล้วนะครับก็คนรู้จัก คนไปเก็บหลายนะครับ คนขึ้น หลาย จะเริ่มห่างแล้วนะครับแต่ว่าไม้นี่ ผมมาใหม่นะครับ ก็เคยมาอยู่ แต่ว่าคันนับเทื่อแรกก็คือเป็นเทื่อแรกของปีนี้นะครับที่มาไม้นี่ ก็พอมีดอกให้ได้เก็บให้รุ่นไปเรื่อยอยู่ครับ อู้ ยอดเห็ดกอนะครับนี่ เห็นดอกเดียวนะครับ อาจจะมีหมู่อีกอยู่นะครับต้อง เคลียร์ หาไปเรื่อยนะครับนี่ดอกงามๆครับ เจอเห็ดกอนะครับเนี่ย โอ้ นอกจากเห็ดน้ำมุมแล้วก็มีเห็ดกอนะครับ เห็ดน้ำมุมบ่ค่อยหลายปานใดนะครับแต่ไม่ยางเลาะไปเรื่อย สีงามนะดอกงาม บ่ได้หาใบไม้มาห้องก้นปลานะครับ นี่ ดอกงามครับผม นี่ ดอกงามครับ นี่ปลาไม้ด้วยครับเนี่ย ปลาไม้ เป็นเทื่อแรกของปีนี้นะครับที่มาปลาเนี่ยนะ ปกติเนี่ยจะเก็บปลาอยู่หน้าบ้านนะครับ อันนี้ห่างบ้านนะประมาณจัก4-5 โลนะครับ ลุ้นกันไปเรื่อยครับผม ดอกงามครับ ดอกงามครับ จุดนี้สองดอก ก็เลยเติมกันครับ ดอกงามนะครับเนี่ย เห็ดหนาแรงนะครับ มีนา 2565 ครับ แรกๆมานะครับพอเห็ดหน้ามุมนะครับบางนี้ มันบ่ค่อยหลายก็เลยยางเลาะ มาพอเห็ดกอบัดนี้ครับโอ้ ดอกน้อยเอิ้นเห็ดกอละบ้านผม หรือบางคนอาจจะเอิ้นเห็ดอำมาก แต่ผมเอิ้นเห็ดกอนะครับ นี่ แตก ดอกน้อยดอกใหญ่มีเบิดนะครับผม เห็ดนาแล้งครับลุ้นกันไปได้ครับผม ดอกหนึ่งครับงามๆครับ อันนี้แตกนะ พอได้บางส่วนอยู่ ก็ได้เติมกันครับ บานนะครับเนี่ย งามครับ ยังบ่ทันถึงกับว่าเฒ่าที่เอาบ่ได้นะนี่เอาได้อยู่ครับผม แกงแซ่บเหมือนกันครับ ดอกกำลังงามเนี่ย ดอกหนึ่ง มรณีบ่กัดนะครับ แต่ว่ามันไต่ เกิดความรำคาญแล้วสิครับ จีอยู่นะครับ งามๆ วันนี้พอดีห้องคนตาด้วยใบไม้นะครับ จีอยู่นะครับเนี่ย โอ้กำลังออกนะครับ บางอันกับบานอันบางอันกับเป็นจีนะครับ มีทุกรุ่นนะครับทั้งรุ่นเฒ่ารุ่นเน่าก็มี ดอกงามครับผม เติมกันไปเลยครับ ครับเคลียร์ออกนะครับ มันหลุด ที่เป็นจีอยู่นะเนี่ย แต่คนเราจับมาเลี้ยงกันไว้บ่นะ มันเคลียร์แล้วมันหลุดนะครับเนี่ย อันนี้บ่หลุด เคลียร์ออกมาแล้วก็หลุดนะครับ ดอกงามๆนะครับผม จีอยู่แกงแซ่บแกงบานนะครับ จีหน่อยนะครับ นี่ดอกกำลังงามนะครับ ตุ่มๆ เติมกันไปเลยครับผม ดอกงามๆนะครับ นี่เห็ดหามุมนะครับ บวกกลับมาทางเก่านะครับผ่านไปเห็ดหามุม เคลียร์เบิ่งอีกจักรอบนะครับเพื่อจะได้เติมกันครับ หามุมนะครับ ให้แม่งกินนะครับ ด้านนี้ ก็ได้เติมกันครับ ดอกให้น้อยแล้ว เห็ดหามุม นี่ก็2-3ดอกนะ เติมกันไปเลยครับ ให้หน่อยนะ ดอกนึงครับ งามครับ ดอกงามๆ เลยครับ ครับผม กับการหาอยู่หากินมื้อนี้นะครับ หาเก็บเห็ดหามุมเห็ดกอ ก็ได้พออยู่พอกินนะครับ อย่างที่พี่น้องจะได้เห็นนะครับผม นี่ เห็ดหน้ามุมนะครับ หมายใหม่นะครับ หมายที่เคยเฮ็ดคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นหมายที่เป็นภูเขาอยู่หน้าบ้านนะครับ แต่หมายนี้เป็นเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ ห่างจากบ้านผมประมาณ 4-5 โลนะครับ ขับมอไซค์มาประมาณสัก 4-5 นาทีก็ถึงนะครับ ก็ได้ทั้งเห็ดหน้ามุมนะครับ เห็ดกอ ได้ประมาณเกือบครึ่งตานะครับ ก็ถือว่าได้พออยู่พอกินอยู่นะครับ แล้วก็หมากแดงๆ แหล่ๆ นี่ครับ หลายคนอาจสงสัยว่าหมากอิหยัง มันเป็นผลไม้ป่านะครับ เป็นหมากข้าวเม่านะครับเนี่ย หมากกำลังงาม กำลังสุกนะครับ เก็บมากินส้มนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ อาจจะเฮ็ดคลิปเก็บหมากข้าวเม่านะครับ ผมไปเห็นไปต้นหนึ่งดกๆ นะครับ เดี๋ยวถ้าว่างจะไปเฮ็ดคลิปเก็บหมากข้าวเม่านะครับ เอามากินส้ม หรือมาหมักบายก็ได้นะครับผม ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ที่เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY เบิ่งคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สุขสำบายดีกับสู่ผู้สู่คน บ่เจ็บบ่จน เงินทองเต็มถุงเต็มทา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปแล้ว สวัสดีครับ